บทที่ หกร้อยสามสิบเก้า เกือบจะในเวลาเดียวกันกับที่เด็กน้อยพูด ประตูบ้านข้างๆเขาก็เปิดออกอย่างเงียบๆ พ่อแม่ของเด็กน้อยเดินออกมาอย่างไร้ความรู้สึกและจ้องมองที่สวีชิงอย่างไม่ชอบใจ แสงยามพลบค่ำถูกปกคลุมไปด้วยเมฆสีดำอย่างคลุมเครือ ราวกับว่าฝนกำลังจะตกและเสียงฟ้าร้องที่ดังกึกก้องก้องกังวานบนท้องฟ้า พร้อมด้วยสายฟ้าผ่าที่ส่องแสงไปทุกทิศทาง ในเมืองขณะที่พายุกำลังจะมาชาวบ้านรีบกลับบ้านกรวดบนพื้นสั่นไหวเล็กน้อยเมื่อลมเริ่มพัด และใบไม้ที่ร่วงหล่นก็ถูกม้วนเป็นจำนวนมากเช่นกัน สำหรับคนนอกทั้งหมดนี้อาจดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติในท้องฟ้า แต่ในสายตาของสวีชิงฉากเหล่านี้ทั้งหมดมาจากเด็กน้อยที่อยู่ตรงหน้าเขา มันก็น่าสนใจดีแฮะ สวีชิงหันศีรษะและมองไปที่พ่อแม่ของเด็กน้อย ทันใดนั้นภูเขาจักรพรรดิผีในทะเลแห่งจิตสำนึกก็ส่องประกายสะท้อนอยู่ในลูกตาของสวีชิง ครู่ต่อมาพ่อแม่ของเด็กน้อยก็ตกตะลึงและดวงตาที่เย็นชาของพวกเขาก็แสดงความตกใจและหวาดกลัวเช่นเดียวกัน คนทั้งสองนั้นไม่มีความหมาย เขามุ่งความสนใจไปที่เด็กน้อยด้วยรอยยิ้มฝืน ลุกขึ้นกระโดดลงมาอยู่ตรงหน้าเขา การแสดงออกของเด็กน้อยเปลี่ยนไปและเขาก็ถอยออกไปอย่างรวดเร็ว สวีชิงโบกมือและเขาก็โยนเหรียญโทเค็นสีขาวที่ปรมาจารย์ฉีมอบให้กับเด็กน้อยโดยตรง นี่คือโทเค็นคุณสมบัติการเข้าสู่เจ็ดเนตรโลหิตของพันธมิตรแปดนิกาย เด็กชายตัวเล็กๆไม่ได้รับมันและปล่อยให้โทเค็นตกลงบนพื้นต่อหน้าเขา ส่งเสียงที่คมชัดเมื่อสัมผัสกับกรวด สวีชิงไม่สนใจและเดินออกไปเมื่อเดินผ่านเด็กน้อย เขาก็พูดอย่างสงบ นายอยากเป็นมนุษย์ไหม หลังจากพูดอย่างนั้นสวีชิงยังคงเดินหน้าต่อไปเดินต่อไปไกลออกจากเมือง ทันทีที่เขาจากไปก็มีฝนตกหนักลงมาทั่วทั้งเมือง เสียงฝนตกดังขึ้นพร้อมกับฟ้าร้องและฟ้าผ่า ชำระล้างพื้นดินและทุกสิ่ง ในม่านฝนมีเพียงเด็กน้อยและพ่อแม่ของเขาเท่านั้นที่ยืนอยู่ที่นั่นโดยไม่ขยับเขยื้อน ทั้งคู่มองลงไปที่สัญลักษณ์สีขาวบนพื้นซึ่งจมอยู่ใต้น้ำครึ่งหนึ่งท่ามกลางสายฝน หลังจากนั้นไม่นานเด็กน้อยก็พูดขึ้นมา คุณคิดว่าฉันควรจะไปดูไหม พ่อแม่ของเด็กน้อยเงียบไป อ๋อฉันลืมไปว่าฉันเป็นคนสร้างพวกคุณเอง คุณมีความคิดเดียวและเป็นไปไม่ได้ที่จะตอบคำถามของฉัน เด็กน้อยพึมพำและมองดูโทเค็นอีกครั้ง สีหน้าของเขาเผยให้เห็นการเต้นของหัวใจ เขาไม่ใช่มนุษย์หรือคนต่างเผ่าพันธุ์ เขาเป็นคนแปลกเป็นประเภทที่พิเศษพิสดารมากๆ พลังการต่อสู้ของเขาไม่แข็งแกร่ง แต่เขามีความคิดที่ชัดเจนและฉลาดพอๆกับเผ่าพันธุ์อื่นๆในเวลาเดียวกันด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่ทราบเขาได้โหยหาชีวิตของเผ่าพันธุ์มนุษย์ตั้งแต่เขาเริ่มมีสติ เมื่อหลายปีก่อนเขาจึงมาที่เมืองนี้ แปลงร่างเป็นมนุษย์และสร้างร่างพ่อแม่ และไปโรงเรียนอย่างมีความสุขทุกวันซ้ำแล้วซ้ำเล่า และทุกๆ สองสาม ปีเขาจะลบความทรงจำของผู้คนเกี่ยวกับเขาในเมืองเล็กๆแห่งนี้และเริ่มต้นทุกอย่างใหม่อีกครั้ง ด้วยวิธีนี้เขาจึงสามารถไปโรงเรียนอย่างมีความสุขต่อไปได้ทุกวัน เขาจำไม่ได้ว่าวันเวลาเหล่านี้ผ่านไปนานเท่าไหร่ ปีแล้วปีเล่ารุ่นแล้วรุ่นเล่า เขาเฝ้าดูเพื่อนร่วมชั้นเติบโตขึ้น เป็นผู้ใหญ่แก่และตายไปแต่เขาก็ยังคงเหมือนเดิม ในขณะเดียวกันก็เป็นเพราะการปกป้องอย่างลับๆของเขาที่ทำให้เมืองเล็กๆแห่งนี้สงบสุขนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีผู้สูงอายุและเด็กจำนวนมาก สวีชิงได้เห็นสิ่งเหล่านี้อย่างชัดเจนแล้วในขณะที่ภูเขาจักรพรรดิผีสะท้อนอยู่ในดวงตาของเขาและเขาได้ตัดสินในใจยิ่งไปกว่านั้นเมื่ออาจารย์ฉีให้โทเค็นแก่เด็กน้อยเขาก็มองเห็นทุกสิ่งอย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนว่าท้ายที่สุดแล้วเด็กน้อยจะมาที่เจ็ดเนตรโลหิตหรือไม่นั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่สวีชิงจะต้องพิจารณา เขาแค่คิดว่ามันแปลกและแตกต่างออกไปเล็กน้อยเท่านั้น ในขณะนี้ท่ามกลางสายลมและฝนสวีชิงกลับมาที่เรือฟาโจที่ลอยอยู่ในอากาศทันทีที่ก้าวเข้ามาอาจารย์ฉีก็ไม่ถามอะไรอีกด้วยการสะบัดแขนเสื้อเรือฟาโจก็ส่งเสียงคำรามและหายไปในตรงนั้นทันที ระหว่างทางกลับฉีเย่ไม่รีบร้อนแต่เดินเล่นสบายๆบางครั้งเขาก็พาสวีชิงและติงเสวียไปที่เมืองใหญ่แล้วนั่งยองๆบนต้นไม้หน้าคฤหาสน์ของครอบครัวเศรษฐีเพื่อสังเกตชายหนุ่มเศรษฐีที่อยู่ข้างใน บางครั้งก็ไปเมืองเล็กๆและมองดูผู้ทุกข์ยากไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ในบางครั้งเขาจะไปยังสถานที่ที่คล้ายกับค่ายเก็บกวาดซึ่งเขาจะสังเกตทุกคนจนกระทั่งเห็นสิ่งที่น่าสนใจเขาจะยิ้มและถามสวีชิงและติงเสวียว่าเขาเป็นยังไงบ้าง หากเขาพบคนที่เหมาะสมปรมาจารย์ฉีก็จะมอบโทเค็นสีขาวให้สวีชิงและขอให้เขาไปส่งให้ ผู้ที่ได้รับโทเค็นฉีเย่ล้วนเป็นชายหนุ่มและหญิงสาว บางคนเป็นเด็กจากครอบครัวที่ร่ำรวยบางคนเป็นนักวิชาการที่ยากจนและบางคนเป็นขอทานหรือเด็กผอมแห้ง หลังจากให้โทเค็นมากเกินไปจิตใจของสวีชิงก็นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่เขาอยู่ในค่ายเก็บกวาดในเวลานั้นอาจารย์ก็ให้คนรับใช้ของเขาตามมา แต่ครั้งนี้ไม่สะดวกสำหรับคนรับใช้ที่จะติดตามเขาเมื่อเขาออกมาดังนั้นสวีชิงจึงรับงานนี้ บทที่หกร้อยสี่สิบ สวีชิงก็ค่อยๆมองเห็นเบาะแสผู้ที่ได้รับโทเค็นฉีเย่ก็มีบางสิ่งที่พิเศษโดยไม่มีข้อยกเว้น ตัวอย่างเช่นจิตวิญญาณและร่างกายของเศรษฐีไม่ได้เชื่อมโยงกันมากนักคนภายนอกอาจไม่สามารถบอกได้แต่หลังจากที่ภูเขาจักรพรรดิผีของสวีชิงปรากฏขึ้นในม่านตาของเขาก็สามารถมองเห็นได้ทันที เด็กคนนี้จากครอบครัวที่ร่ำรวยต้องถูกเขาพรากไปแล้ว อีกคนยังมีผู้เสียหายในเมืองเล็กๆอีกด้วยเธอเป็นเด็กสาวโง่เขลาที่ยิ้มแย้มขออาหารตลอดทั้งวันร่างกายของเธอเต็มไปด้วยแผลเน่าเปื่อยแต่ทุกคนที่รังแกเธอในตอนกลางวันจะฝันร้ายในตอนกลางคืน เหตุผลก็คือเด็กผู้หญิงโง่คนนี้จะขุดส่วนที่เน่าเปื่อยของร่างกายของเธอออกมาในเวลากลางคืนเพื่อทำคำสาปบางอย่าง คำสาปนี้ไม่เหมือนพลังเวทแต่เหมือนพรสวรรค์โดยธรรมชาติมากกว่า เพียงแต่เธอปกปิดมันไว้มากจนไม่มีใครสามารถเห็นได้และคนที่ฝันร้ายก็จะไม่ตายทันทีแต่บ่อยครั้งเมื่อพวกเขาออกไปข้างนอกโอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุก็จะเพิ่มขึ้นอย่างไม่สิ้นสุด อีกตัวอย่างหนึ่งคือเด็กร้านขายยาในค่ายเก็บกวาดเขาถูกเจ้าของร้านบังคับให้กินดินทุกคืนทุกครั้งที่เขากินเลือดจะไหลออกจากร่างกาย ร้านค้าจะเก็บเลือดอย่างระมัดระวังใส่ลงในขวดเล็กๆและขายเป็นยารักษาในวันรุ่งขึ้น พวกเขาส่วนใหญ่ปิดบังตัวเองอยู่ลึก แต่อาจารย์ฉีดูเหมือนจะเก่งมากในการค้นหาพวกเขา ดังนั้นสวีชิงจึงเห็นอะไรมากมายในช่วงเวลานี้ และแต่ละคนทำให้เขารู้สึกว่ามันดีและมีศักยภาพที่ดี หลังจากออกโทเค็นมากกว่า ยี่สิบ เหรียญแล้ว อาจารย์ฉีก็หยุดค้นหาและถอนหายใจต่อหน้าสวีชิง แน่นอนว่าวัยที่ยิ่งใหญ่กำลังจะมาถึงในฐานะอาจารย์ฉันมาที่หญิงหวงโจวในตอนนั้นและค้นหาไปรอบๆมีต้นกล้าที่ดีไม่มากนักในท้ายที่สุดมีเพียงพี่ชายอาวุโสจางซานเท่านั้นที่ออกมา แต่ตอนนี้นึกไม่ถึงที่นี่จะมีต้นกล้าดีๆมากมาย คราวนี้ฉันวางแผนจะเลือกหนึ่งต้นจากห้าสิบเพื่อดูว่าใครจะเป็นน้องชายหรือน้องสาวของนายได้ เห็นได้ชัดว่าอาจารย์ฉีพอใจกับผลลัพธ์ของการออกนอกบ้านครั้งนี้มาก สวีชิงเสวียเอ๋อต้นกล้าคนไหนที่ได้รับโทเค็นในครั้งนี้แล้วจะมาหาฉัน ติงเสวียคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดทันที คุณลุงฉันคิดว่าผู้หญิงโง่ที่สามารถสาปแช่งคนอื่นได้ คิดว่าเธอจะมาหาคุณลุงแน่ อาจารย์ฉียิ้มและมองไปที่สวีชิง สวีชิงครุ่นคิดโดยนึกถึงผู้คนที่เขาเห็นและสิ่งที่เข้ามาในใจเขาในที่สุดก็คือเด็กรวย ผมคิดว่าคนที่ร่างกายถูกพรากไปน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด ปรมาจารย์ฉีรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ทำไมนายถึงพูดแบบนั้นละเดิมทีฉันคิดว่านายจะตอบว่าเด็กน้อยที่ได้รับโทเค็นก่อนใครๆคนนั้น สวีชิงส่ายหัว เขาไม่รอบคอบพอในบรรดาคนเหล่านี้มีเพียงเด็กจากตระกูลร่ำรวยเท่านั้นที่ระมัดระวังที่สุด เยี่ยมมาก อาจารย์ฉีหัวเราะควบคุมเรือฟาโจพาสวีชิงและติงเสวียจบการเดินทางและมุ่งหน้าตรงไปที่เจ็ดเนตรโลหิตของแปดพันธมิตร สวีชิงไม่ค่อยมีเวลาว่างระหว่างทางและยังคงคิดถึงการเปิดรูรับแสงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดของเขา เขามีแผนอยู่ในใจแต่เขายังไม่ได้คิดให้ชัดเจนนัก เขาก็ถามเรื่องนี้กับอาจารย์ฉี คำตอบของอาจารย์ฉีคืออาวุธเวทมนต์ต้องห้ามของเจ็ดเนตรโลหิตอาจมีผลในการช่วยในการค้นหารูรับแสงที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดังนั้นสวีชิงควรหาโอกาสลองใช้ สวีชิงครุ่นคิดคิดถึงกระจกบานเล็กที่เขาเก็บไว้ระหว่างออกนอกบ้าน จึงหยิบมันออกมาและถือไว้ในมือเพื่อศึกษา อาจารย์ฉีเหลือบมองแต่ไม่ได้พูดอะไร สวีชิงไม่ได้ถามคำถามอีกต่อไปเขาครุ่นคิดอยู่สองสามวันแล้วค่อยๆคิดออก วัตถุนี้เป็นชิ้นส่วนของอาวุธอาถรรพ์ อาวุธอาถรรพ์ที่สมบูรณ์อาจเหมือนกับรูปร่างอาวุธอาถรรพ์ต้องห้ามของเจ็ดเนตรโลหิตเพราะทั้งคู่เป็นกระจกเงาเช่นกัน แต่ความสามารถของพวกมันจะแตกต่างกันโดยธรรมชาติ เมื่อใดก็ตามที่มันถูกส่องสว่าง วิญญาณจะตกอยู่ในภวังค์ชั่วขณะหนึ่ง และดวงตาทางกายภาพจะแสบร้อนอย่างรุนแรง หากมันถูกโจมตีกระจกบานเล็กนี้จะก่อตัวเป็นสภาวะแปลกๆและถูกควบคุม เมื่อพิจารณาจากความสามารถของมัน ก็เป็นที่ยอมรับแต่สิ่งนี้ไม่ได้ผ่านการขัดเกลาแบบบูชายัญอย่างเห็นได้ชัด มันมีประสิทธิภาพอย่างน่าประหลาดใจสำหรับคนธรรมดาในฐานะสมบัติ แต่สำหรับผู้ฝึกฝนที่มีพลังยุทธในระดับหนึ่ง ผลที่ได้นั้นอยู่ในระดับปานกลางและไม่สามารถถึงแก่ชีวิตได้ แต่มันอาจใช้เป็นผู้ช่วยเมื่อถูกจับได้แบบไม่คาดคิด สวีชิงนึกถึงเหตุการณ์เมื่อเขาได้รับกระจกบานเล็กใบนี้ ในเวลานั้นเขาก็ถูกส่องด้วยกระจกนั้น และดวงตาของเขาก็สะดุดอยู่ครู่หนึ่งและเขาก็เสียสมาธิ ช่วงเวลาแห่งความฟุ้งซ่านนี้หากใช้อย่างดีมันน่าจะสามารถกำหนดชีวิตหรือความตายได้ หลังจากที่สวีชิงครุ่นคิดเขาก็วางวัตถุนั้นออกไปโดยวางแผนที่จะกลับไปและทดลองอย่างช้าๆเพื่อดูว่าขีดจำกัดของมันอยู่ที่ใด ด้วยวิธีนี้อีก สองสาม วันผ่านไปและพันธมิตรแปดนิกายก็อยู่ในสายตา เมื่อเขากลับมาถึงภายใต้ความไม่เต็มใจของติงเสวีย สวีชิงจึงออกจากเรือมุ่งตรงไปที่กรมการขนส่งที่จางซานอยู่ ครั้งนี้ใช้เวลานานในการออกไปและเรือฟาโจก็ประสบกับการทำลายล้างตัวเองสองครั้ง แม้ว่าจะยังใช้งานได้แต่สวีชิงรู้สึกว่าเป็นการดีกว่าที่จะซ่อมแซม ในขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงวันและดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงเจิดจ้า เมื่อสวีชิงกำลังหวือหวาออกจากเมืองหลักเจ็ดเนตรโลหิตสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปและเขาก็ก้มศีรษะลงเพื่อมองดูพื้นดิน บนพื้นบนถนนสวีชิงเห็นคนใบ้ตัวน้อย เป็นครั้งแรกที่เด็กน้อยใบ้ไม่ได้สวมเสื้อคลุมหนังสุนัขแล้วคลุมทับด้วยเสื้อคลุมฝึกฝน แต่สวมเพียงเสื้อคลุมฝึกฝนเท่านั้น วิธีเดินของเขายังแตกต่างจากปกติ แทนที่จะหลบมุมกลับเดินโซเซอยู่ตรงกลางถนน แม้ว่าความรู้สึกระมัดระวังยังคงอยู่ แต่ก็ยังแตกต่างจากความทรงจำของสวีชิง อยู่บ้าง การตรวจสอบในวันนี้เขามีความตื่นเต้นและความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับโลกภายนอก ในขณะที่ก่อนหน้านี้การตรวจตราของเขาคือการหลีกเลี่ยงจากคนแปลกหน้าตลอดเวลา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนใบ้ตัวน้อยนั้นอ่อนแอมาก ไม่ใช่จากร่างกายแต่เป็นทางจิตวิญญาณ สวีชิงเคยเห็นฉากเดียวกันนี้มาก่อน และมันก็เกิดขึ้นกับเด็กหนุ่มรวยที่ถูกพรากร่างไป เมื่อมองดูคนใบ้ตัวน้อยในขณะนี้ เงาของภูเขาจักรพรรดิผีก็สะท้อนอยู่ในดวงตาของสวีชิงหลังจากมองดูคนใบ้ตัวน้อยอย่างระมัดระวัง ดวงตาของสวีชิงก็หรี่ลง เขาก้าวออกไปหนึ่งก้าวและอยู่ต่อหน้าคนใบ้ตัวน้อยในทันที การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของสวีชิงทำให้สีหน้าของคนใบ้เปลี่ยนไป และเขาก้าวถอยหลังโดยสัญชาตญาณ หลังจากที่เห็นใบหน้าของสวีชิงอย่างชัดเจนเขาก็ก้มศีรษะลงอย่างรวดเร็วหยุดชั่วคราวและคุกเข่าลงทันที แต่ในช่วงเวลาถัดมาสวีชิงก็ยกมือขวาขึ้นจับคอของคนใบ้ตัวน้อยและยกคนใบ้ตัวน้อยที่มีใบหน้าแดงก่ำและดวงตาที่หวาดกลัวอยู่ตรงหน้าเขาขึ้น ดวงตาของสวีชิงสงบด้วยความเยือกเย็นเขามองเข้าไปในดวงตาของคนใบ้ตัวน้อยและพูดอย่างสงบ แกเป็นใคร